Electric. We are electric. We are electric. We are electric. One, two, two, three, three, let's go.
สวัสดีครับพบกับรายการ SLG Gamer นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปทัวร์เกม Borderlands นะครับ ก็ผมเล่นตอนนี้เวลยี่สิบสามนะครับ สาย Hunter นะครับ ก็เกมนี้บอกตรงๆเลยนะครับ อย่างหนึ่งว่าแดกสเปคบัตรซบเลยนะครับ นี่ใครทักมือถือมาวะ โอเคครับ ก็มาดูกันนะครับมันๆยังไงผมจะโคทำโอเคสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่าคอมผมนี้มัน แตกห่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าอัดแฟบด้วยนี่แบบ อืดบัดซบนะครับ หรือเปล่าวะ นะครับ ภาพมันจะเป็นการ์ตูนนะครับเกมนี้ ภาพเถื่อนนิดนึงนะครับ
Time for a nice relaxing.
เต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 ไปไหนวะ ส่ง quest ส่ง quest ที่ใครวะ ก็ไอหุ่นยนต์บ้าที่เมื่อกี้ชื่อแคปแท็บนะครับ เป็นคนไกด์เราให้เราทำอะไรบ้างครับ นี่ถ้าเล่นแรกๆเราจะอยู่แค่เมือง เดี๋ยวค่อยพูดนะครับ ขอคิวก่อน คือนี่คือพิษนะครับ ความมันระดับนึงครับ นี่ลูกซองลูกซองนี้ของเมืองบอสนะครับ ไปทำได้ ไม่ใครมาเสียว โอเคไป นี่เคซี่เอิร์นแกบดานมาส่ง quest นะครับ กลับไปบู๊ต่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับคอมเริ่มกระตุกแล้วครับ กระตุกชิบหายสัตว์
I might have sort of lied to you. That alien vault crap a map you looking for, Crom stole it.
เออ พูดมากไอ้แก ลูกกระโป
He stabbed me twice.
มาเยี่ยมเหยียบแม่ไส้เละเลยสัตว์ โอ้แบะแบะแบะ พี่แกงง มาควยเอ้ย นี่ครับหมาจุดอ่อนคิดที่เข้าอยู่ที่ปากเลยครับอ้าปากแม่งตายหมดทุกตัวเลย ผมเล่นสายสไนนะครับ hunter นะครับแต่ว่า
What you want?
นี่ครับก็ ตอนยี่สิบสี่แล้วนะครับเวล นะครับ เล่นสาย killer นะครับ สาย snipe ตอนนี้จะเป็น skill นะครับ skill ปลาเหยี่ยวเดี๋ยวจะปาให้ดูนะครับ นี่คือ ปืนในนี้เกมนี้ครับมีสี่ธาตุนะครับ ก็คือพิษไฟฟ้าระเบิดนี้นี่คือพิษนะครับ นี่คือ ระเบิดนะครับ ส่วนไฟฟ้ายังขายทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับคลาสมอสในนี้ระเบิดฮิว เกมนี้ก็เป็นอนาเกี่ยวกับอนาคตนะครับ ก็ ลองเล่นดูก็ได้นะครับ นี่อีกธาตุหนึ่งธาตุไฟครับ เนี่ยครับธาตุไฟ
Don't you hurry back!
ไอ้เหี้ยใครด่ากู ไม่อยากเล่นกล่องเนื้อสัตว์ อ่าโคมคิวนะครับ ไปฆ่าโคมนะครับ โคมบกาลักนะครับอ๋อเราเล่นนะครับพี่เกมมาดาว ไป หาวิ่งก็เหนื่อยสัก เดี๋ยวจะโชว์เหยี่ยวให้ดูนะครับ skill เหยี่ยวนี้ได้ตอนเวลหกนะครับของทุก ทุกตัวนะครับ แต่ละตัวจะ skill ไม่เหมือนกันนะครับ มีสี่สายก็คือทหาร ย่องเบานะครับ ย่องเบาจะเป็นผู้หญิงนะครับ นมใหญ่ใช้ได้นะครับ แล้วก็เออ เป็นนักทุบนะครับ ตัวอ้วนๆใหญ่ๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นทหารนะครับ ตัวรูปร่างตัวผมเป็นผอมสุดแล้วนะครับ ผู้หญิงก็ผอมเหมือนกันนะครับ เรามาในเนี้ย Last Common West นะครับ ขอเวลาอีกสักครู่นึงนะครับ จะพาไปคิวคนนะครับ โคมไม่ค่อยวะ โคมสไนแลหรือเปล่า แป๊บนะครับแป๊บ อ่ากูว่าแล้วไปไหนวะ
Kill them all!
อะไรคิวอะคิวเหรอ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  โอเคเชส yeah yeah baby เฮ้ยพูดอะไรตอนนี้ สักกะสักษาเอียดแม่ what the what the what the เออไม่ตายไอ้สัส ในละสไนนะสไนล่าช้านะครับ ของที่ได้จากการฆ่าสเก็กซิล่าสเก็กซิล่าก็คือปลา ช้านะครับ เรามาครับเราจะได้ปืนนี้มา เออทำไม เหี้ยแม่ไส้แตก เดี๋ยวกูจะซื้อปืนเออ เออเออ เพื่อน เชื่อ แล้วโอ้ย baby เพื่อน ไป ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ ปืนเวลยี่แปดนะครับ นี่บาซูก้าพิษคูณสี่นะครับยิงติดพิษเนี่ยครับไฟฟ้าไฟฟ้า ไฟฟ้า ล็อกเกอร์แลนเทอร์นะครับตามที่พี่อ้อยนะครับ พี่อ้อย ข้างบนข้างล่างข้างล่างข้างบน โอเคโอเคไปไป ขอธุระนะครับแถวนี้ สักเหี่ยวเล่นเนี่ยครับสายระเบิดนะครับเหี่ยว เก็บก็กดตัว F ค้างนะครับ ปับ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  เล่นสักพักมันก็จะแหลกแบบอุบาทเลยนะครับเกมนี้ คือเครื่องมันร้อนนะครับผมเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ สัก What the แขวนได้นะครับเกมนี้ ถ้าเมียเรานะครับดูที่ขาดนะครับถ้าเมียเราเล่นเกมนี้ไอ้เหี้ยให้ทางมาวะ เขาเป็นไรอ่ะ เหยียบแม่งเลย สัตว์ เซิร์ฟเซิร์ฟ วะ โอ้ ได้ครับแป๊บนึงขอเวลาสักครู่ ล็อกเหรอ เฮ้ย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  เหี้ยผีแล้วไอ้สัส ไหนวะไปทางไหน เฮ้ย เหี้ย เหี้ย กระสุนไฟฟ้ามันนานมากนะครับตอนนี้แม่งกำลัง ไอ้สัส เกือบตายแล้วสัส ตายตายตาย เตอร์ด่านแรกๆนะครับ ตอนนี้มันเป็นด่านใหม่เราก็เลย มึงจะไปไหน ในห้องเราอะ มีคอมอนอีฟนะครับโคมโคม โคมนี่ใครวะ กูจำไม่ได้แล้วกูเล่นเล่นมานานแล้วเกม ลืมแล้วครับ ขอตอบเมสเซจแป๊บนึงครับ อ่านะครับก็มา โอ้ย กูรู้แล้วไปไหนไปฆ่าคนนี้นั่นอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมันไกล โอ้อาจจะนานนะครับเป็นครึ่งชั่วโมงได้นะครับโอ้แต่ เอาไงดีครับ ทำ quest อื่นดีกว่าวะ เออไปเอากระป๋องเหี้ยอะไรของมันเถอะ ก็ที่เดียวกันนะครับ เอาไงดีวะกูชิบหายสัก ดินแบดแลนด์ ไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่านะครับ ที่จะทำ quest นะครับมันนาน วันหลังมีเวลาจะทำให้ดูนะครับนี่ก็สามทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก ไม่สักโอ้ยชิบหายอย่าไปแดก มามาขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวโชว์เพิ่มเติม แป้งแป้งหัวแตกสัก มามาเข้ามาแมนเข้ามาแมน ใครเรียกกู เฮ้ยแคปแท็บนี่กูรำคาญ ไอ้เล็กกับมึงสัตว์ เฮ้ย ปกติ ไม่กลัว แบ็คช็อตนะครับ เรื่องอะไรเป็นแต่ปืนพกเนี่ยนะ โอ้ยไม่ได้ วะ ไม่สี่เลยสัก เอาเรื่องให้กู เดี๋ยวนั่งรถไฟเพื่อความรอ รอเท่จังเลย แววสวัสดีเพื่อน เกิดอาการ เออ เพื่อนกูไปแดก เด็กกู เด็กกูเด็กกู ที่ปีแทนก็ได้ เพื่อความสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ปีโป้ ครับตอนนี้ก็จะมาหาเพื่อนเราคนหนึ่งนะครับ อย่างเนี่ยอะไรฟิวฟิวเอ๊ะไม่ใช่มั้งไม่รู้ เดี๋ยวคิดใหม่นะครับ โอ้โห ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ไอ้เชี่ยปืนลูกยี่แปด แล้วกูจะเออลูกโม่ลูกโม่ reload เร็ว reload เร็วยิงช้าเอ้ย ก็ใช้ได้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยน่าสน ไม่อยากซื้อว่ะ มีดีกว่าแล้วว่ะเพื่อน ไอ้หาเรื่องสุ่มๆเอ อ่าเราเจอมิโนนาเวนะครับ นี่คือบัตรประชาชนนี้หน้าตาของผมนะครับฮันเตอร์นะครับ เดี๋ยว ซื้อรี skill อ่ะ อ่า skill ยี่สิบอัน เป็นสายสายนกไหวนี่ Yeah. มา เปลี่ยน skill แล้วนะครับ นั่นไงยืนอยู่คนนึง คนดีเพื่อน
Hi there.
นาแวร์บาร์ตี้บอร์ด
Hi there.
แจ็คแจ็ค เฮ้ยบอดี้บอร์ดอินเวสแกนเกตโอ้ให้เราซ่อมนะครับ อ่าซ่อมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังวะอ๋อให้ไปดูว่าเสียไหมครับอ๋อเข้าใจ แล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยสัตว์ไม่เดินไปดูเองวะไอ้เหี้ยอยู่นี้ก็เป็นสิบปีแล้วสัตว์ เฮ้ย
Hi there.
ไฮแดอยู่ได้พ่อมึงเลยนะ โอ้ให้มาเอามาซ่อมนะครับ อยู่ไหนวะ สุดคอไป คัดก่อนดีไหมว่าเราพรุ่งนี้ค่อยมาเล่น คัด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 